สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมแปมนะครับก็จะพาเพื่อนๆมาซ่อมกระจกนะพอดีรถผมขับไปแล้วไปโดนเศษหินนะครับทำให้เกิดรอยแตกเป็นรอยหินนะครับก็ได้เข้าไปซื้อชุดซ่อมกระจกนะครับใน Lazada นะครับตัวนี้อยู่ที่ราคา 98 บาทนะครับ รวมส่งก็อยู่ที่ 127 บาทนะครับในส่วนของ ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปซื้อดูไป search หาดูนะครับเดี๋ยวในกล่องข้างในมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆแกะดูนะครับแล้วก็ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมโอเคไปกันเลย ครับผมเราก็จะมาแกะดูข้างในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะด้านหลังนะครับ ข้างในก็จะมีกล่องประมาณนี้นะครับ ข้างใน ลองแกะให้ดูอีกทีนึง อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรโอลิงสลิงนะครับที่อัดน้ำยานะครับ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นน้ำยา ซ่อมกระจกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว แผ่นปิด นะครับก็จะมีแผ่นมาให้ตัวนี้แผ่นปิดกับติดกระจกมีมา2แผ่นแล้วก็ตัวอัดน้ำยาซ่อมกระจกนะครับ1ตัวแล้วก็เป็น แผ่นฟิล์มใส่นะครับแผ่นฟิล์มใส่มาข้างใน 4-5 แผ่นนะครับทั้งหมด5แผ่นนะครับ เอาไว้ ปิดรอย แล้วก็หน้าตัวนี้น่าจะเป็นใบมีดโกน ที่เขาแถมมาให้นะครับ เวลาไว้เวลาเสร็จซ่อมเสร็จแล้วก็ให้เราเกลี่ยหน้ากระจกให้มันเป็นพื้นเรียบ นะครับอันนี้เป็นใบมีดโกน ครับและที่สำคัญก็จะมี คู่มือมาให้นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับใครเก่งก็ ดูได้นะครับตามขั้นตอนนี้เลยทั้งหมดก็จะมีแบ่งออกเป็น12ขั้นตอนนะครับ โอเคไปกันเลยครับ ครับผมในขั้นตอนนี้ก็เอากาว2หน้าที่เขาแถมมาให้นะครับผมติด นะครับให้รอยแตกของกระจกอยู่ระหว่างตรงกลางนะครับผมแล้วก็ลอกกาว2หน้าออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัวอัดน้ำยานะครับซ่อมกระจกนะครับที่เป็นแผ่นพลาสติกนะครับที่ เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับติดเข้าไปแล้วก็ติดให้แน่นนะครับผม แล้วก็ตัวน้ำยา ซ่อมกระจกนะครับเปิดฝาแล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดหัว นะครับเพราะเขาตอนนี้เขาซีลมาไว้นะครับ เปิดฝาออกนะครับ เราก็จะหยดลงตัวนี้ลงประมาณสัก 5-6 หยดนะครับ ขั้นตอนแรกอัดสูญญากาศเราจะอัดสูญญากาศครับดึงให้สุดนะครับแล้วก็จะมีล็อกข้างบนนะครับล็อกบนสุดเลยนะครับ ในตรงล็อกปุ๊บ ก็ขั้นตอนนี้เราทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับผม อัดสูญญากาศ10 นาทีนะครับก็จะประมาณลักษณะนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสุดเลยนะครับสุดล็อกมันเลย แล้วก็เป็นภาพด้านในนะครับ ผ่านไป10 นาทีเราก็จะดึงนะครับดึงออกเลยนะครับไม่ต้องกลัว ให้อากาศมันเข้าไป ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการอัดอากาศเข้าไปนะครับ ก็ดึงที่ฉีดยาออกให้สุดเลยนะครับหลังจากนั้นก็เสียบเข้าไปให้แน่นนะครับแล้วก็อัดเข้าไป มันจะมีล็อกที่2นะคราวนี้ ขั้นตอนนี้เราจะอัดอากาศเข้าไปนะครับแล้วก็จะทิ้งไว้อีกประมาณ 20-30 นาทีนะครับ หลังจากผ่านไป30 นาทีแล้วครับเราก็ดึงออกนะครับ ครับผมหลังจากนั้นเราก็แกะออกได้เลยนะครับผมแกะชุดซ่อมกระจกได้เลยนะครับ ค่อยๆแกะออกนะครับ เราก็จะไปดูรอยแผลว่าที่เรารอมานานแสนนานจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมหลังจากที่เราซ่อมไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่แกะออกมาแล้ว ก็จะเหลือประมาณนี้ครับผมรอยก็เล็กลงจากเดิมครับผม อันนี้เราก็เอาใบมีดโกน มาเกลี่ยๆให้มันเรียบนิดนึงนะครับเราจะมีขั้นตอนรองสุดท้ายอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ขั้นตอนรองสุดท้ายเราก็จะเอาแผ่นฟิล์มนะครับแล้วก็น้ำยาซ่อมกระจกนะครับผม เรซินซ่อมกระจก ทีนี้หยดประมาณ 2-3 หยดนะครับผม หยดลงไป ใส่แผลที่เป็นกระจกแตกนะครับที่โดนก้อนหิน แล้วก็ไล่อากาศออกจากฟิล์มนะครับให้หมด อากาศออกขั้นตอนนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ นะครับผมกำลังไล่อากาศออกอยู่นะครับ ครับผม หลังจากนี้ผมจะเอารถออกไปจอดตากแดดนะครับผมเพราะว่าที่จอดรถฝั่งนี้มันล่มนะครับก็จะย้ายไปนะครับนี่ก็ย้ายมาอีกฝั่งตรงข้ามนึงนะครับให้โดนแดดนะครับ แล้วก็จะ ทิ้งไว้อีกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับผมอีก1 ชั่วโมงเรามาเจอกันครับ1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ เราก็ลอกแผ่นฟิล์มออกนะครับแล้วก็ใช้ ใบมีดโกนนะครับผม เอามาเกลี่ย พื้นกระจกให้เรียบนะครับ ขัดน้ำยาออกนะครับผม เนี่ยครับมันก็จะมีน้ำยานะครับตัวนี้เราไม่ต้องกลัวกระจกเราเป็นรอยนะครับผม ค่อยๆขัดออกไปนะครับ จนหมดนะครับจนน้ำยาที่มันติดอยู่บนกระจกหมด ออกให้หมดนะครับ ก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะไปดูรอยแผลที่เราซ่อมนะครับ เป็นยังไงบ้างนี่นะครับ ผมจากที่รอยแตกนะครับ ตามคลิปข้างต้นนะครับ ก็จะเหลือนิดนึงนะครับแต่ไม่หมด 100% นะครับนี่ครับก็จะเป็นเปรียบเทียบก่อนซ่อมและหลังซ่อมนะครับ เป็นยังไงบ้าง โอเคครับ